สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มโครงการปลูกผักบุ้งในกระถางนะคะ
ผักบุ้งลอยฟ้า
ดิน หินแบบนี้มันไม่น่าจะปลูกได้ทางดินแบบนี้เนาะนะคะ แต่เราเป็นแปลงนะคะทำเป็นแบบว่าอาณาเขตบริเวณเนาะ
<laughs> ครับเดี๋ยวเคลียร์ขีดเด่นมันทะเลาะกัน
ค่ะ
แล้วก็เขาก็เอากระมังมาวาง
แล้วเราก็จะปลูกเหมือนในคลิปนะคะ ใน YouTube เนาะ นะคะ คุณเอาเบื้องรถฟังเอา
เบิ้งบักจกจนอัน บิดไปบิดมาเนาะ
แต่เราก็จะมีความพยายามนะคะ เอาจัดไปจัดไป แต่ว่ามันปลูกในกระถางในกระมังก็ดีนะคะ ข้อดีคือมันสามารถย้ายได้
ใช่แล้ว
มัก มุมใดก็ย้ายไปมุมนั่นนะคะ เอ้ย เอ้ย
ต้องสีน้ำใส่ก่อนหน่อยเอา
เอาก็
สีน้ำให้มันชุ่ม
จะฉีดไหม เดี๋ยวยางเงาพูดตลอดอีกนะ เอาอีกท่อนหนึ่ง
พอแล้วห้ามถอด
เวลาคุณกดมันก็พุ่งเข้าไปในบ้านหมดสิ
ไม่ได้กดไหม ตอนนี้นะ
นี่คือจะปรับ นี่สะดุดน้ำ ปรับดิน ปรับหน้าดิน
เราจะลองปลูกดูสัก10กะละมังก่อน ฮอดอยู่บ่ อาจจะปลูกผักอื่นน้ำก็ได้ผักกาดน้อยไว้กินกับลาบกับก้อยผักกาดน้อยเขาก็ยังเหลืออยู่เด้
ไม่สิเหลือ
อยู่ในตะกร้าอยู่ใส่บ่เด้ เห็นอยู่ในผักกาดน้อย
บ่
ที่พี่ป่าตรงไหตะก้อนมา
คือตาดีนะไอ้เอาหาบ่เห็น ไม่เห็นก็ไปเจอเอาไปเจอก็ซื้อใหม่กันได้ค่ะ เอาเมล็ดใหม่รวด มันจะได้ออกเยอะ นี่
รู้ดอ
<laughs> นี่แหละเอาตัวนี้มันหลายตัวเนาะ ตัวยังกะยังก็ เดี๋ยวเราจะเคลียร์กองขยะอย่างนี้นะคะ ให้เป็นแนวเดียวกัน เอาสมีร้านนะเขียวว่าต้องปลูกหลาย
เออแบบนี้นะ
ปลูกมาหอดในเฮือนกันตัวเขียวทำต้นพริกกันตัว
นี่ห่อนนี่ไหม วางห่อนนี่ไหม
ไม่ต้องเลย เมื่อกี้มีใครไปไล่นมเปรี้ยวไหมเนี่ย จอดฟอนเร็วมากเลยนะจอดฟอนเร็วมากเลยนะ เร็วกว่าเพื่อนเลย ไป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 โอ้ยยังดอก คณะลูกขุนนะคะ โอนอัวมาก เดี๋ยวนี้มีทองออกคลอดลูกนี่ก็ โอ้ย บ่อยากสิ แม่นค่ะ อย่าวุ่นวายน้อง ให้น้องกินข้าวก่อนนอนนี่ เดี๋ยว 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 แม่หนูกินข้าวก่อน นี่เราก็จะ น่าจะรดตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ดีๆ นะ วันดีๆ จะรดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เฮ้ย เสียงอะไร <laughs> ตอนนี้นะคะ ทางนู้นก็กรีดขี้ยางนะคะ มันเป็นเงินอีกแล้วค่ะ สี่มื้อกรีด สี่มื้อขายเนาะ สี่มื้อขาย ห้ามื้อขายนะคะ หดอีกแล้ว รดเยอะเดี๋ยวก็ตาย มาแล้ว หดสักเนี่ย อ่ะ เสียงอะไร มันปรับพื้นให้มันเพียงกันซื่อๆ สิเอาปลูกหูใส่กะละมัง เออ ฮะ ปลูกข้างในเลย เฮ็ดแปลงผักในสวนเลยฮะ เอากระโฮมเลยเนาะ เออเนาะ
ซั่นเฮาก็เอาไว้ถ่ายเอ็ดเพิ่มบวกก็ได้
เออ ฮะ
ไว้นี่ก็ได้
เอามาบ่เกะกะเจ้าเดียว เออ แล้วแต่เจ้า
เออ
วางไปเบิดว่าแต่เจ้าของสวนอนุญาต
เออ
ว่าแต่เจ้าของสวนอนุญาตผมวางไว้เลย
มันแดดแล้ว มันจะบ่ยากสแลมเนาะ
ผมก็สิวางจักสองแถว
เออ
เพราะว่าแดดมันก็
เออ
เออ เอาวางสับกลางนี่นำก็ได้
เออ
พูดถึง
มันสิเป็นหยัง ยาย
ก็ได้
ยาย
ว่าแต่เจ้าของสวนอนุญาตไปเบิด
แล้วก็สิย่างบ่เตะดอกมั้ง ถ้าย่างเตะก็จักสิว่าจั่งใดอีกละ หว่านส้นเนี่ยค่ะ เห็นบ่ เออ
นี่บ่
เออ
เอาเหรอ
เออ เธอไปซับหว่านส้นฉันออก
แม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นหว่านส้น
แม่น เออ
แม่นอยู่เหรอ
แม่น แต่เก่ามันยาว
แม่นบ่
ต้นหว่านส้นละหั่น
แม่นบ่
เอาไว้ในฮ่มเวลา
เดี๋ยวถ้าสั่นทางนี้เฮากับปลูกบวบก็ได้
เอาไป เอาไป เออ ยายหนูอันหนูนา
ฮะ
รถปีนเผาอ่ะ นี่มันรถส้น
อ๋อ เมื่อกี้นี่วะ เมื่อกี้พี่หนูนาเกิดอุบัติเหตุ
ดีมันยังได้ปล่อยมือจับอันแฮนด์รถ แฮนด์รถมันก็เบาๆ ด้วย บ่ใส่ได้
เรามาดูการเก็บยางของเจ้าของสวนยางนะคะ นี่คือบ่ใส่ล้อนะคะ
อันนี้ก็มูลที่ทานนะครับผมเนี่ย
ลากให้หมาเห่านะเจ้าเนาะ
บ่แม่นมูลเจ้าเด้อ
บ่
หลายคนหลายคน
โอ้ สูนี่กระดอน กางมุ้งอย่างนี้ โอ้ กางเนาะว่ะ พากัน
ประสบการณ์นี่เพียบแม่นบ่
โอ้ เดี๋ยวมันนี่สุดยอด
แปลหน่อย แปลหน่อย เดี๋ยวเอฟซีไม่เข้าใจอะไรคากัน
ยาบ้ากัน เป็นริมๆ อยู่
ไม่เอา ไม่พูดเรื่องนี้
ฮด เอาสิฮดมาอีหยังบัดนี้ ฮดอีหยัง สิปรับตรงนี้บ่
เออ
ใส่ร่องกลางนำบ่
แม่น ไอ้ท่านบอกว่าวางนี่เด้อ
เออ มันวางนี่สิฮดอีหยัง มันก็พื้นมันก็ได้เลยเด้ เออ
ก็บ่แล้ว ก็สิปรับแบบนี้นะ
เออ
ไปเคลียร์ไป
โอเคนะคะ เราเปลี่ยนปรับมาใหม่
ว่างว่างแล้ว
เอา เพิ่นมักปรับ เพิ่นมักปรับ ให้เพิ่นปรับแหน่
แต่มันก็บ่มีคลิปเอ้ย ให้เพิ่นเบิ่งตัว
แม่น ดินถุงจักบาทเหรอ อ๋อ แม่น มันสามารถย้ายได้อะนะ ปูใส่กะละมังก็ย้ายได้เด้ เออ เนี่ยนะคะ ก็ปลูกผักออร์แกนิกเนาะนะคะ ใช้งบไม่เยอะนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปรับพื้นได้ประมาณครึ่ง เดี๋ยวจะ
เพราะว่าบักพริกเครือเจ้าครับ เป็นจะขยายมากกว่าว่ะ มันเป็นจะทนกว่ากัน
แม่นวะ เห็นไหม เราก็มีคำแนะนำจากผู้เจ้าของสวนนะคะ ปลูกพริกนั่นแหละ ปลูกพริกมะเขือ อันที่เรากินดีๆ กินบ่อยๆ อะ
เออ พริกกันลูกโดดนี่แหละ เอาไว้ใส่แกงหน่อมงหน่อไม้นี่นะ เครือนี่นะ สมัยก่อนก็มีแต่พริกเครือนี่แหละ
ปุ๋ยยัง
นี่แหละ
ขี้ฝุ่น นะคะ เดี๋ยวเราจบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะนะคะ สำหรับการปลูกพืชออร์แกนิกเนาะนะคะ